บับ เซนเจต้าเราเก่งมาก เอาให้ลง ได้เลย combo โอ้ย สวยงามอ่ะ ไปรุกกันพรึบพรับ อย่ายุ่งกับฉัน ช่วยด้วย help me นะคะ ฮิวฮิวฮิว หลับไปซะ สวัสดีค่ะ พบกับสายจาก amSiNE Channel ค่ะ เรามาที่อีเวนต์นะคะ Battle of the Beasts อีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้เล่น MAUGA นะ เพราะว่ามีคนเลือกไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเลือกอนาเป็น healer นะคะ ที่ควรใช้ในด่านนี้เนาะ จะมีอนากับเซนยาต้านะคะ เพื่อหยุดการเจริญเติบโต ของตัวบอสด้วย แล้วก็ตัวในทีมด้วยนะคะ แล้วก็ล้ม MAUGA ได้นะเขาบอกว่ามันเป็น heal ที่หยุดได้นะคะทำให้ไม่ stun heal ไม่ได้ จะได้ล้มแบบเร็วๆหน่อย นี่เห็นไหม ใช้ได้เลย combo กับ เซนยาต้าและใช้ได้นะคะ โอเค เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปของ SiNE นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างใต้คลิปได้นะคะ เพื่อสนับสนุนเป็นค่าขนมเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปของ SiNE นะคะ
เอาจริง แหมเราชอบตรงที่มัน <laughs> sleep ได้ด้วยอ่ะ ชอบ ตะกี้ก็ stun แล้วก็ล้มเหมือนกันนะคะ ถ้าล้มอันนี้ได้ก็จบแล้วไหมนะ เย่ เอา ต้องหนีแล้วอะ เพื่อนกำลังจะตุยอะระวัง เดี๋ยว โอ้ย ดีมากเลย ทีมนี้ โอ้โห มีความแบบสู้ชีวิตอะ เซนเจต้าเราเก่งมาก <laughs> น่าจะยังไม่ตายเลยไหมเซนเจต้าเนี่ย จะบอกว่าไม่ตายเลย ใช่เซนเจต้าเรายังไม่ตาย ได้สูตรนะคะ ไป
Watch here.
วิ่งวิ่งวิ่ง
Need healing.
ไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Covering you.
แต่ถ้า 99 แล้วเอาเลย อันติติด
You're powered up. Get in there.
จัดไปลูก นั่นแหละนั่นแหละ สวย อุ้ยรอบนี้ดีจังเลยจังหวะใช้ได้เลยค่ะ คุมกำเนิดก่อน ไปแล้วเหรอ ไปไหนละ เอาให้ลง เยี่ยม เอาเพื่อนจะตุยแล้วเพื่อนจะตุยแล้วลูก ไปได้เสียจะตายเสียต้องรอด เอาวิ่ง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 
Targeting hostile.
เราเข้าไปก่อน ไม่ได้นะ ไปไป ต้องรอดลูกต้องรอดต้องรอด ฉันต้องรอด เย่ <laughs>
I keep you up.
โอ้ยสวยงามอ่ะ ไปรุกกันพรึบพรับเลยนะอ่ะกิกกี้แล้วครับ อย่าเข้าไปสิกิกกี้เอ๋ย โดนโซ่กันทั่วหน้า นี่เป็น skill โซ่ที่แบบรั้งกันไปทั้งวันมาก็คือสนุกสนานนะ ตอนเล่น MAUGA คือยังเลือกจังหวะไม่ดีอ่ะ ต้องปรับการใช้ ulti นิดนึง แต่มันก็ขังเรานิดนึงนะ เอาจริง ไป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  เพื่อนฉันต้องรอด เอาไป เอาลูกม่วงไป เอาไม่ได้หรอ หลับไปเลย โดนคุมกำเนิดแล้วครับ MAUGA
I want your support.
เอเราบูทได้ใช่ไหม เอ้ย บูทได้ <laughs> บูทตัวแบบบอสยักษ์เราได้ด้วยเหรอ เอาฉันโดน trap โดน trap เฮ้ยไม่ใจอะไร เออนั่นแหละนั่นแหละ วิ่งหนีก่อนลูก วิ่งหนีก่อนอ้า
Watches over you.
แบบนี้ก่อน เมื่อกี้มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ ต้องหนีก่อน อย่ามายุ่งกับฉัน มันกำลังเล็งเราอยู่อ่ะ โอ้ยปลาไม่ถึง มันดูดเราแล้วอ้ายขอโทษค่ะ เพื่อนเพื่อน ตายละ อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งอ่ะนั่นไงโดนดูด ชัยภูมิตะกี้ไม่ดีเอาใหม่ขึ้นใหม่
You'll have to try harder than that.
รอด้วยอุ้ยบอสจะตายแล้วบอสฝั่งจะตาย เจเนเตอร์ลมแล้วว่า อ๋อต้องต่อก่อน ปุ๊บ
Group up at my position. Group up with me.
เปลี่ยนที่แล้วอ่ะ โอ้ยหนีหนีหนี ต้องหนีทางนี้สิ เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนอยู่ไหน
Come to my position.
We are as one.
ออกไป จะไปปลุกมัน โอ้ยไปปลุกประดับไปเด้อ เอานั่นไง ได้เรื่องเลย
Taking care of you.
เซนยาต้า อันนี้คือใครลงทัวร์ลงใคร บาจัน ทัวร์ลงฝั่งเรา
I have you. Keep fighting. Rest up.
สตีฟ สลีฟ สลีฟไป ไป เข้าไปลูกเข้าไป โอ้ ตายแล้ว พอยก็แมทไวมาก เข้าไปหนูต้องเข้าไปนะหนูต้องเข้าไป ต้องไม่ทันด้วย เอาอะไร เอาไป ทัวร์ลงไป สลิป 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 ไม่โดน เพราะตะกี้มัน unstoppable skill
Enough whining. You're fine.
วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป วิ่งไป เจอกัน ไหนนะ มองไม่เห็นใครเลย ออกมา
Now.
ตะกี้คือวิ่งหนีเหรอ วิ่งหนี หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว อย่ายุ่งกับฉัน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย help me นะคะ นั่นไง โดนด้วย โดนเผา โดนเผา วิ่งเป็นซิกแซกค่ะ วิ่งเป็นซิกแซก เยี่ยม <laughs> หนีอะหนี
You're powered up. Get in there. Getting drowsy?
โอ้ยโอ้ย sniper มาไงอะโอ้โห
أنا ما حدش يقدر علي.
เยี่ยมเลยตะกี้ได้ sniper ระวัง เพื่อน
I got you.
ฮิวไปฮิวไป ฮิวฮิวฮิว ดูใครว่าดูดมันใช้ดูดเลยดูดเลย ดูด โอ้ sniper เล็กหัวฉันอยู่ หนีเลยหนีเลย นั่นแหละทัวร์ลงถูกต้องทัวร์ลงใครอ๋อ ทัวร์ลงบอสเนาะ รับไปซะรับเก่ง เยี่ยม กิกกี้แล้วเนาะ ต้องแค้นแน่นอนนะ หลับไปซะ <laughs> หลับจนเดี๋ยวนี้ enemy sleep 8 ครั้ง sorry นะ I'm sleep อยู่ เยี่ยมไปเบย ดีมาก ดีงาม เก่งหมดเลยอะไม่รู้จะโหวตให้ใครเลย จริงเก่งมากเซนยาต้า nice team ค่ะ คือแบบชนะได้แบบดีมากนะคะ โหวตกันโหวตโหวตอีก ใครดีเขาโหวตให้เราหมดเลยคราวนี้ เราว่าแทงก็ดีใช้ได้ ยืนได้อะไรเออ เล่นแทงดีเป็นแบบนี้ดีเองดู moment หล่อของเราสักนิดหนึ่งนะคะในไฮไลท์ อ๋อ
They never learn.
แบบกำลังจะหนี
I keep you up.
แล้วก็ปาไปก่อน เคนจิตายพอดีเพราะว่าน่าจะเลือดน้อยเพื่อนช่วยกันดีงามมากวันนี้ โอเคมาแบบสั้นๆไวๆนะคะ เดี๋ยวตัดคลิปนี้ไปก่อนเนาะจะได้แบบดูกันแบบโอเคนะสำหรับ Event Battle of the Beast นะคะ ด้วยความที่จะต้องเจอกับแทงตัวเดียวเป็นตัว MAUGA เขาก็เลยมี combo ที่ว่าถ้าเล่นฮิวแล้วเอาอยู่เนี่ย ให้เอาเป็นคู่เซนยตต้านะคะ กับตัวอานาลองไปเล่นกันดูนะคะ แล้วก็ได้ผลเป็นยังไงบ้างลองมาคอมเมนต์ข้างล่างคลิปกันละกันเนาะวันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ใครที่อยากดูคลิปอื่นๆนะคะ สามารถกด2คลิปด้านล่างได้เลย หรือว่าอยากพูดคุยกัน คอมเมนต์มาได้เลยค่ะอ่ะไปดูก่อนนิดนึงนะ ตอนนี้ Battle of the Beast เรามี progress 2/9 นะคะ โดยที่เราได้ Victory Post ไปแล้วนะ เนี่ยมัน complete ไป 2 อัน อันนี้เล่นไปถึง 8 เกมแล้วเหรอเนี่ย แล้วก็ complete 3 แมตช์ด้วยนะ มี double progress เราก็จะต้องไปเล่นถึง 36 เกมค่ะ คือเล่นเยอะมาก เพื่อที่จะได้เหรียญตรงนี้นะ progress ตรงนี้ ก็มี Heal Gain Beast for 6 Heal ก็จะได้สเปรย์อ่ะ First Blood Taken First Blood ไม่ใช่เราหรอ ก็จะมี Deadbringer ทำให้มันเป็นแบบ 80,000 damage หรอ อันนี้ก็ต้องใช้ DPS แล้วไหม แล้วก็ Capture 3 Pylon in Battle โอ้ย อันนี้แป๊บเดียวก็จะได้ซิวเนียแล้วค่ะ จริงๆ อันเนี้ยไม่ได้ตัว MAUGA นะ ถ้าอยากได้ตัว MAUGA ต้องไปซื้อ Battle Pass point แรกหรือเล่นให้ถึง point ที่ 45 นะคะ ซึ่งก็ไกลอยู่ตรงนี้เลย อยากได้อยู่ สนุกสนุกเป็นแทงที่เล่นแล้วมันดีนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้